สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่องของ Book and Art หรือว่า Toy Closet นะคะ ร้านของเราจำหน่ายทั้งหนังสือและของเล่นที่เป็นแนวของสะสมนะคะ หนังสือหรือของสะสมทั้งหลายเนี่ยจะมีทั้งเป็นของใหม่ ก็คือของมือหนึ่ง ของมือหนึ่งก็จะเป็นประเภทที่ว่าเป็นของสภาพเก่าเก็บเป็นของที่หายากแล้ว ไม่มีจำหน่ายแล้วตอนนี้ในตลาดหรือว่าเป็นของผลิตใหม่ๆมาเลยก็มีนะคะ แต่ส่วนมากของเราจะเน้นเป็นของที่เป็นของแรหรือว่าของหายากมากกว่า ทั้งหนังสือและของเล่นที่เป็นแนวของสะสม ส่วนของเล่นเด็กไม่ได้มีมากนะคะ ก็หากท่านใดสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ มันมีเป็นหมวดหมู่ให้เลือกดู มีหนังสือจะมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นหนังสือแนวบริหารธุรกิจ หนังสือแนวพัฒนา เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าหนังสือแนวพัฒนาสภาพจิตใจหรือว่าแนวจิตวิทยา แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับธรรมะ หนังสือนิยาย หนังสืออาหาร หนังสือเกี่ยวกับเกษตร นิตยสาร นิตยสารก็มีหลายกลุ่มนะคะ มีทั้งกลุ่มเป็นนิตยสารดารา แล้วก็กลุ่มที่เป็นนิตยสารเฉพาะอย่างเช่นฟ้าเมืองไทย หรือว่าชาวกรุง แล้วก็พวกหนังสือนิตยสารประเภทเรียกว่าอะไร ฮีโร่ ดิสนีย์ ทั้งดิสนีย์เจ้าหญิง แล้วก็ดิสนีย์การ์ตูน แล้วก็ยังมีพวกหนังสือที่เป็นกลุ่มแอนิเมะหรือว่าเป็นเรื่องแอนิเมชันทั้งหลาย แล้วอย่าง TV Magazine บิ๊กตูน แล้วก็ทางค่ายฝรั่งก็จะมีซูเปอร์แมนที่เป็นการ์ตูนนะคะ จะมีซูเปอร์แมน แล้วก็แบทแมน แล้วก็จะมีสายที่เป็นโดนัลด์ดัก กูฟี่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ส่วนหนังสือดาราก็จะเป็นดาราเก่า ไม่ค่อยมีปัจจุบันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนสะสมเนี่ยจะเน้นของแรอย่างที่บอกว่าร้านเราจะเน้นของเก่าเนาะที่มันหาจำหน่ายไม่ได้ในตลาดหรือว่าหาได้แต่ไม่ได้ง่ายเนาะแล้วก็จะมีของเล่นที่เป็นของสะสมงานเก่าๆ ส่วนมากของเราเนี่ยเป็นงานเก่าเก็บ แล้วก็เป็นงานสะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพบางอันก็ไม่ค่อยดีแล้ว แต่ว่ามันเป็นตัวหายากมากเลย หรือว่าบางอันเนี่ย ก็ยังคงสภาพดีอยู่ หรือตุ๊กตาจะมีกลุ่มที่ เป็นของสะสมที่ไม่ใช่ เรียกว่าของร้านเราเนี่ยจะเป็นของสะสมที่เจ้าของสะสมเองมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะเจอร้านอื่นที่ราคาถูกกว่าทางเราต้องขออภัยด้วยนะ ก็ของร้านเราเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่าย เริ่มต้นเนี่ยของสินค้าของเราเนี่ยจะเป็นซื้อมาเพื่อสะสม แล้วพอมันมีซ้ำๆมีเยอะๆเนี่ยทางเจ้าของก็ตัดสินใจนำมา จำหน่ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของเราจะมีความหลากหลายแล้วก็เรียกว่า สภาพก็คือเราจะโชว์ให้ดูหมดเลย เราจะมีรูปมีวิดีโอ แล้วแต่บางอันช่วงหลังๆนี่จะเน้นเป็นวิดีโอมากกว่าภาพ เพราะว่าบางทีภาพเยอะๆคุณลูกค้าไม่ได้เลื่อนดูหรือว่าบางทีภาพมันเยอะเกิน บางทีมีประมาณ30ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเยอะมากๆเลย สินค้าในร้านเรามีประมาณ 5,000 รายการได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากท่านใดสนใจสามารถกดสั่งซื้อจากหน้าเว็บได้เลย หรือว่า สนใจที่จะสอบถาม ก็ทักมาสอบถามได้ อาจจะตอบช้าบ้าง ตอบเร็วบ้าง แล้วแต่ว่ากำลังติด ภารกิจอะไรอยู่ หากตอบช้าก็จะมาตอบนะคะ แต่ถ้าจะให้ บางทีเนี่ยจะตอบทันทีก็เลยบางทีก็ไม่ได้นะ บางทีมันก็มีการขับรถ ก็อาจจะต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะ โอเค หากท่านใดสนใจ สามารถแวะเข้าไปดูได้เลยนะ โอเค คืนนี้กู๊ดไนท์นะคะ สวัสดีค่ะ